สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ เบิ่ง เอื้อยถ่ายอัน อยู่นำอันเมืองอันเซ็นทรัลของเมืองอันเลวาเด้อค่ะ พากันมานั่งกินน้ำองุ่นอยู่นำอัน มันเป็นอันโรงแรม อันโรงแรมรีสอร์ทค่ะ ตึกเพิ่นงามงาม อยู่นำใจกลางเมืองเลวาเด้อ เด้อจ้ะเด้อ